สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูฝูงวัวช่วงกลางวันนะเพื่อน กลางทุ่งนาเลยตอนนี้แดดร้อนๆเนาะ วัวขึ้นมาจากน้ำแล้วเพื่อนขึ้นมาจากกินน้ำเนาะ เขาไม่ได้ลงแช่น้ำหรอกเพื่อนแต่ว่าเขายืนก้มกินเสร็จเขาก็ขึ้นมาจากขอบสระเนาะ นี่ขึ้นมาตรงทุ่งนาตรงนี้ หากินหญ้าต่อเนาะ แดดร้อนนิดนึงอาจจะสั่นนิดนึงเพื่อนแดดร้อนเนาะ วัวเขาเป็นสัตว์ที่ทนร้อนนิดนึง ควายน่าจะเข้าร่มแล้วตอนนี้ เห็นแต่ฝูงวัวเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปลายมกราเล่นเพื่อนแป๊บเดียวเนาะ เดินไปดูใกล้ๆดีกว่าเพื่อน แป๊บเดียวก็ เกือบจะปลายเดือนแล้วเนาะเพื่อนแป๊บเดียว เกือบจะกุมภาอีกแล้วนี่ นกบินตามฝูงวัวหากินแมลง ตามทุ่งนา ชนบทอีสาน วัวก็พร้อมผอมเพื่อนช่วงหน้าแล้งเนาะ ว่าจะเอาหญ้าไปให้กินก็เป็นของคนอื่น <laughs> วัวคนอื่น วัวมีเจ้าของแล้ว กลัวเจ้าของเขาว่าเอาหญ้าไปให้วัวเขากิน <laughs> เดี๋ยววัวเขาเป็นอะไรก็โทษเราเนาะ สงสารได้แต่ก็สงสารได้เฉยๆ <laughs> วัวมีเจ้าของเหมือนกับคนมีเจ้าของอย่างนั้นแหละเพื่อน สงสารได้ แต่ได้แต่สงสารในใจ <laughs> เออ เราได้แค่มอง <laughs> ได้แค่ดู เป็นธรรมชาติของ ทุกอย่างนั่นเพื่อนเป็นแบบนี้แหละ ช่วงฤดูแล้ง หญ้าอาจจะให้แห้งนิดหนึ่งเนาะในทุ่งนาเนาะ เป็นการดำรงชีวิตของสัตว์ทั้งคนทั้งสัตว์เพื่อนช่วงฤดูแล้งนี่ พืชผัก ต้นไม้ใบหญ้าก็แห้งๆเนาะช่วงนี้น้ำก็ไม่ค่อยมี ตามสระก็เริ่มจะแห้งแล้ว เขาก็ พยายามเอาตัวรอดเนาะ เพราะว่าเราปล่อยธรรมชาติช่วงฤดูแล้งแบบนี้ไม่ได้หาหญ้าให้กินเนาะกินแต่ฟางที่คอกตอนเย็นกับตอนเช้า ตอนกลางวันเขาเดินหากินเองเนาะตามทุ่งนาแบบนี้ วัวมีเจ้าของคนก็มีเจ้าของ เจ้าของหวง <laughs> อาจจะดูผอม ไปบ้างตามธรรมชาติตามฤดูกาลของเขา เดี๋ยวถึงหน้าฝนเขาก็ได้กินหญ้าอิ่มอยู่เนาะโอ้พูดไปพูดมานี่สะเดาออกดอก เต็มต้นเลยไม่ต้องขึ้นเด้อสะเดานี่ เก็บไปขายก็ไม่ต้องขึ้นเพื่อนหยิบถึงนี่เอามือหยิบถึงอยู่บนถนนนี่ โอ้ ย้อนแสงเพื่อนโทรศัพท์มองไม่เห็น หยิบถึงอยู่เพื่อนใกล้มากเลยนี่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  สะเดานี่ ออกดอกแล้ว สะเดาต่ำมากเลยเพื่อนเก็บได้นี่ยืนเก็บได้ไม่ต้องใช้ไม้สอย ไม่ต้องไปปีนให้ตกจากต้นสะเดาเด้อ ยืนเก็บข้างล่างก็ได้นี่โอ้เฉพาะเก็บไปกินเนาะ ต้นไม่สูงเลยตรงนี้ดอกดอกเต็มต้นเลยสะเดากำลังเยอะ คนก็เลยไม่ค่อยหิวเยอะเกินไป โอ้บรรยากาศถึงจะเป็นฤดูแล้งแต่ว่ายังมีผัก ตามธรรมชาติตามฤดูกาลให้กินเนาะ ชีวิตชาวนาอีสานเพื่อนๆผักตามฤดูกาลผักสะเดาต้นสะเดา ไม่สูงเพื่อนเอามือหยิบได้ พอกินอยู่ ได้เห็นทั้งผักสะเดาได้มาเก็บผักแล้วก็ได้ชมฝูงวัวชมธรรมชาติในทุ่งนาเนาะ อืม เที่ยวอีสานเราก็ได้เพื่อนอีสานเรามีธรรมชาติ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มีผักธรรมชาติผักตามฤดูกาลเยอะหลายอย่างช่วงฤดูแล้ง นี่ผักริมทางมีทั้งผักสะเดามีทั้งผักอีทก มีทั้งผักอะไรหลายอย่าง ตามขอบสระตามริมทางเนาะ โอ้ ชมฝูงวัว เต็มทุ่งนา อาจจะอยู่ห่างนิดนึง เราผ่านมาพอดีเพื่อนผ่านมาตามทางทุ่งนาทางทุ่งนาก็สวยสวยเพื่อนเป็นลาดยางอย่างดีเลยใหม่ๆนี่ ลาดยางอย่างดีทางผ่านทุ่งนาในชนบทเนาะ ไม่ใช่ทางสายหลักเดินเพื่อนไปพระทางมาทุ่งนานี่ทางดีมากแถวสุรินทร์เราเนาะ ในชนบท ทางมานา นี่หันไปจะเห็นฝูงวัวตรงนี้เนาะ โอ้ ธรรมชาติที่หาดูได้ยากเพื่อน ทุกวันนี้อีสานใต้ของเรานี่ อยู่ห่างจากชายแดนเด้อตรงนี้เพื่อนสะดวกปลอดภัย สามารถปั่นจักรยานท่องเที่ยวชมธรรมชาติได้ ไม่ต้องไปถึงเมืองนอก ไม่ต้องไปถึงเมืองนา แต่ในทุ่งนายังมีธรรมชาติให้ดูอยู่ ที่อีสานของเราเนาะ แต่ทำพาสปอร์ตไว้แล้ว <laughs> ดูฝูงวัว ประมาณเดือนหน้าเพื่อนได้เดินทาง เพื่อนก็รอชมคลิปในเดือนหน้าเนาะคลิปเราจะเดินทางเนาะ ไปที่ไหนเพื่อนก็คอยดูเนาะอันนี้ก็ชมฝูงวัวในทุ่งนาแถวหมู่บ้านเราก่อน ตรงนี้อยู่ประมาณสามกิโลจากหมู่บ้านมา ถือว่าไกลพอสมควรเนาะ วัวเขาเดินมาแต่เช้าเพื่อน เขาไม่ได้เดินตามถนนเหมือนเราเดินเพื่อนเขาเดินในทุ่งนามาเรื่อยๆ เดินกินหญ้ามาเรื่อยๆตอนเย็นก็เดินกลับ นั่น <laughs> ชาวบ้านปล่อยมาแต่เช้าเลยเนาะ น้ำค้างยังไม่แห้งก็ปล่อยวัวออกมา ให้ลงกินหญ้าตามทุ่งนาช่วงเช้า หญ้าก็ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ช่วงเช้าๆมีน้ำค้าง <laughs> ตรงนี้น่าจะ ต้นข้าวหนานิดนึงดูมาชุ่มชื้นนิดนึง รู้สึกว่าเหมือนเขาสูบน้ำใส่ใหม่ๆออกจาก ท้องร่องริมทางตรงนี้ ดินก็อาจจะเปียกอาจจะมีหญ้าเยอะนิดนึงวัวก็เลยมารวมกันอยู่ตรงนี้ บรรยากาศช่วงบ่ายช่วงกลางวันเนาะนำมาฝากคุณเพื่อน เอฟ ซี เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเดินทางต่อเนาะ ไปธุระอันเพื่อนเดี๋ยวขอเดินทางต่อเนาะ ขอบคุณที่แวะมารับชมเดินเพื่อน อย่าลืมกดไลค์เนาะอย่าลืมกดติดตามเนาะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากคนชอบเดินทางเดินเพื่อน